สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องช่างหนุ่มประธานสุธรรมมานะครับผมวันนี้ผมมีอะไรดีๆพิเศษ มาให้คุณผู้ชมดูครับผมไปดูครับ ไฟฉายนี้ก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากจะ ช่วยมองเส้นขนแมวนะครับผมก็ เอาไว้เช็คนะครับคุณผู้ชม เอาไว้เช็คผิวงานก่อนจะลงแลกเกอร์นะครับ เช็ครอยจ้ำนะครับเช็ครอยอแล้วก็ เช็คว่าพ่นกลบพ่นมิดดีไหมนะครับ เพราะว่าไฟเนี่ยมันมันจะช่วยนะครับแสงสว่าง สีส้มกับ สีส้มกับสีขาวนะครับสีแรกมันจะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็จะมีส้มบวกขาวแล้วก็จะมีสีขาวนะครับมีสามเฉด เวลา เวลาเช็ค พวกรอยจ้ำหรือรอยพ่นไม่มิดพ่นไม่กลบเนี่ยใช้สีส้มและสีขาวรวมกัน นะครับ เราก็ส่องดูนะครับ ส่องดูด้านข้าง แล้วก็ส่องดูหน้าตรงนะครับ อันนี้คือเช็คอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะลงแลกเกอร์นะครับตอนนี้ผมเตรียมแลกเกอร์มาแล้ว ถ้างานมันเรียบร้อยนะครับผม พ่นกลบมิดดีไม่จ้ำไม่ลายพ่นสีเต็มนะครับ เราก็ไปสู่ขั้นตอนการพ่นแลกเกอร์ได้เลยนะครับผม ก็แบบนี้ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมในเรื่องที่แบบว่าอาจ ห้องอาจจะมืดนะครับห้องอาจจะมืดแสงสว่างไม่เพียงพอนะครับหรือว่า เราจะเอามาช่วยเช็คหน้างานเพื่อความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยถ้าดูแบบนี้แล้วมัน มันก็โอเคนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้ามีไฟเข้ามาช่วยนะครับ มองอีกระดับหนึ่งนะครับมันก็จะมีมิติอีกมิติหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามันมีจุดบกพร่องตรงไหนเนี่ย มันจะฟ้องขึ้นมาด้วยนะครับมันก็จะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับงานนี้ก็โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรก็เคลือบต่อได้เลยนะครับ เนี่ยครับผมไฟส่องสว่างนะครับใช้ขัดสีก็ได้ ใช้สำหรับงานพ่นสีก็ได้สองตัวสองอย่างเลยนะครับ ก็มีประโยชน์มากมายนะครับหรือว่าจะส่องสว่างอย่างอื่นก็ยังได้เลย เนี่ยนะครับ ส่องสว่างอย่างอื่นก็ได้เลย นะครับแบบชาร์จด้วย เราจะติดที่ผนังก็ได้แบบนี้ นี่มันมันมีแม่เหล็กนะครับมันมีแม่เหล็กในตัวมีทั้ง ข้างหลังแล้วก็ตรงตูดนะครับมีสองทางเลยเนี่ยเราตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ ติดกับตัวถังติดกับตัวรถเนี่ยได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับเวลาทำงานก็เปิดก็ได้อันนี้ในกรณีขัดสีรถ มันก็สะดวกสบายดีนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวพ่นสีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาส่องด้วยไฟอีกทีหนึ่งนะครับ มาเช็คความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งหลังจากเคลือบแลกเกอร์เสร็จ ไปเคลือบแลกเกอร์ครับ เรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมเคลือบแลกเกอร์เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนการพ่นสีผมไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับ เพราะว่า คลิปนี้ผมจะมารีวิวคุณสมบัติของไฟช่วยส่องสว่างนะครับ ตอนนี้เคลือบแลกเกอร์เสร็จแล้วมาดูกัน นะครับผม ก่อนหน้านั้นนะครับ เราก็ได้ใช้ไฟตัวเนี้ยส่องดู สีตอนที่พ่นสีเสร็จก่อนที่จะลงแลกเกอร์นะครับผม ว่ามันมีรอยจ้ำรอยด่างพ่นไม่ทั่วพ่นไม่มิดมีเส้นกระดาษทราย มีข้อ ผิดพลาดอะไรไหมนะครับ ก่อนที่จะลงแลกเกอร์เพื่อจะเช็คให้ชัวร์อีกทีนึงนะครับ เพราะว่าถ้าลงแลกเกอร์ไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมันมันมีปัญหาแล้วเจอทีหลังเนี่ย มันจะแก้ไขยากมากๆนะครับ คุณผู้ชมมันก็คือมันต้องรอให้แลกเกอร์แห้งนะครับ ก่อนจะแก้ไขอะไรได้นะครับ มันต้องรอให้แลกเกอร์แห้งนะครับ ก็ใช้เวลาเป็นวันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ ไฟตัวเนี้ยก็เป็นตัวช่วยดีๆ อีกตัวหนึ่งนะครับ ช่วยส่องสว่างนะครับ หาจุดบกพร่องหาจุดตำหนิก่อนจะจบงานนะครับ ก็ ผลปรากฏออกมานะครับ ก็จบงานได้ดีนะครับผมขอปิดไฟก่อนนะ โอเคนี่ ผิวงานที่ได้นะครับ ก็คือเคลือบออกมาแล้วก็ได้เม็ดแลกเกอร์ที่สวยงาม อันนั้นไม่เกี่ยว แต่ที่สำคัญที่ไฟตัวนี้ช่วยได้คือมันหาจุดตำหนิจุดบกพร่อง ก่อนที่จะลงแลกเกอร์ ก็คือเป็นขั้นตอนพ่นสีเนี่ย มันใช้ต้นทุนค่อนข้างจะสูงนะครับคุณผู้ชมมันก็คือมีค่าสี ค่าทินเนอร์ ค่าแลกเกอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าขั้นตอนนี้พ่นไม่จบในขั้นตอนเดียวเนี่ยพ่นไม่จบในครั้งเดียวเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการแก้งานเนี่ย ชิ้นเนี่ยขาดทุนแน่ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เช็คให้ละเอียดเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะจบงานนะครับผม ทำงานยังไงให้ได้กำไรนะครับผมก็คือทำ ครั้งเดียวขั้นตอนครั้งเดียวนะครับทำให้จบงานนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการแก้งานไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับกำไรขาดทุนด้วยซ้ำนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นก็ควรจะทำงานให้จบภายในรอบเดียวนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็คือเนี่ยแหละผมก็ว่านะมันก็มีประโยชน์นะครับสำหรับไฟช่วยส่อง คือมันจะเช็คความมั่นใจได้อีกในระดับหนึ่งนะครับ ถามว่าจำเป็นไหมมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานเนาะ ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับผม <laughs> จะให้บอกยังไงอะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้จริงๆนะครับ คือถ้าถ้ามีไว้ใช้อ่ามันก็จะเห็นจุดบกพร่องได้ชัดเจนขึ้นรายละเอียดมันก็จะเรียบร้อยชัดเจนมากขึ้นนะครับผม โอเค พูดมานานแล้วขายของ ถ้าเกิดพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับ ไฟตัวนี้ไม่ใช่แค่ ส่องดูเฉดสีเท่านั้นนะครับ ก็ยังส่องดูพวก ลายเส้นโฮโลแกรมลายเส้นขนแมวนะครับ ในขั้นตอนการขัดสีขัดเงารถก็ได้นะครับ เพื่อจะลบเส้นให้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ประโยชน์มากมายนะครับผมแล้วก็ยังใช้ส่องสว่างทั่วไปได้ด้วยนะครับผมเวลาตอนกลางคืนมีติดรถติดอะไรไว้นะครับผมก็ประโยชน์มากมายนะครับผมสำหรับไฟฉายตัวนี้นะครับท่านไหนสนใจนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางสั่งซื้อนะครับ ไว้ในคำอธิบายใต้โพสต์ถ้าอยู่ในช่อง YouTube นะครับถ้าอยู่ในเพจนะครับผมก็จะใส่ไว้ในชื่อโพสต์เลยนะครับผมพี่น้องโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ นี่ครับผมไฟส่องสว่างช่วยหาจุดบกพร่องนะครับผมโอเคฝากไว้เท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ